เอริก เทน ฮาก กุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมาเปิดใจหลังพาทีมบุกเสมอคริสตัลพาเลซในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดล่าสุด เทน ฮากกล่าวถึงภาพรวมของเกมว่า ผมคิดว่าเราควบคุมเกมได้ และทำประตูที่ดีผมจะไม่พูดว่าเป็นฟอร์มการเล่นที่สุดยอด แต่มันก็โอเคนะเราต้องลงทุนมากกว่านี้ เพื่อคว้าประตูที่สองเพราะถ้าสกอร์เป็น สองต่อศูนย์ เราก็จะปิดเกมได้ถ้าคุณเสียประตูช่วงหนึ่งหรือสองนาที ก่อนจบเกมมันก็ยากที่จะตอบโต้แม้ว่าเราจะมีโอกาสจากคาเซมิโร่ก็ตามเราต้องเรียนรู้จากแมตช์นี้ ส่วนจังหวะที่คาเซมิโร่โดนใบเหลืองจนทำให้สะสมใบเหลืองครบห้าใบอดลงเจอกับอาร์เซนอลเทนฮากกล่าวว่า ผมคิดว่ามันเป็นไปตามสัญชาตญาณชัดเจนว่าเป็นสถานการณ์ที่อันตราย เขาต้องการที่จะหยุดมัน และนั่นคือปฏิกิริยาของเขาอย่างไรก็ตามครั้งที่แล้วเราก็ชนะอาร์เซนอลโดยที่ไม่มีคาเซมิโร่ดังนั้นครั้งนี้เราก็ต้องทำให้ได้เช่นกัน เรื่องโดนหยุดสถิติชนะรวดทุกรายการเอาไว้ที่เก้านัดเทนฮากกล่าวว่ามันเกิดขึ้นไปแล้ว และคุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงมันได้เราต้องมองไปข้างหน้าในเกมกับอาร์เซนอลและเตรียมแผนการเล่นที่เหมาะสมนักเตะทุกคน ต้องทำให้แน่ใจว่าพวกเขาพร้อม เพราะมันยอดเยี่ยมมากที่จะได้เล่นเกมแบบนี้